สวัสดีช่วงบ่ายด้วยนะครับ วันนี้เดี๋ยวจะพามาชมกระบะแคป FORD RANGER นะครับ ตัวเครื่อง สองจุดสอง เกียร์ธรรมดา หก สปีด ตัวนี้ปี สองพันสิบเจ็ด ครับ เป็น Highlander นะครับ Highlander นะครับ ตัวสูงนะครับ เกียร์ธรรมดา เครื่อง สองจุดสอง ดีเซล นะครับ หก สปีดแล้วนะครับ คันนี้หน้าหลังเดิมไม่เคยชน น็อตไม่ขยับนะครับ สีเดิมโรงงาน มีเก็บสีมาเป็นบางชิ้นนะครับ แต่น็อตไม่มีขยับนะ ย้ำว่าโครงสร้างเดิมนะครับ รถคันนี้ปี สองพันสิบเจ็ด ครับ เลขไมล์วิ่งน้อยมาก เลขไมล์แค่ หกหมื่น กว่าโลนะครับ แม็กเป็นแม็กของ Ford ตัวเดิม ยางก็เป็นยางเดิมติดรถตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด เลยนะครับ นี่ครับ ยางปี สิบเจ็ด เดิมไม่เคยเปลี่ยนเลยนะครับ นี่ครับ ยางเดิมๆนะครับ อาจมีการแตกรายงานในเรื่องของปียาง แต่ว่าความลึกของยางยังมีให้เห็นชัดเจน แสดงว่ารถเนี่ย เลขไมล์แท้ หกหมื่นสองพัน โลกับยางเดิมไม่เคยเปลี่ยนก็จะดูง่ายๆนะครับ ในส่วนของช่วงล่างนะครับ ลูกค้าไม่มีแต่งเนาะ พวกอ่าปีกนก คอยสปริง โช้คอัพซอฟเบอร์ เป็นของตัวเดิม ช่วงล่างจะเป็นช่วงล่างเดิมๆ แชสซีเป็นแชสซีตัวเดิมนะครับ บันไดข้างมีให้ครับสำหรับตัวสูงนะครับ ตัวนี้เป็นกระบะแคปรถอ่าสีเทา ออกเป็นเทาสว่างนะครับ เป็นเทาสว่างนะครับ เครื่อง สองจุดสอง เกียร์ หก สปีดนะครับ ตัวนี้ภาษี หกแปด ปลายปีนี้นะครับ หมดปลายปีนะครับ นี่ ราคาคันนี้นะครับ ผมตั้งขายนะครับ ราคาตั้งขายอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เป็นปี สิบเจ็ด นะครับ เป็น FORD Ranger เครื่อง สองจุดสอง ตัว เอ็กซ์ แอล Highlander นะครับ เกียร์ธรรมดา หก สปีด นะครับ คันนี้นะครับ ราคา สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเนี่ยนะครับ ผมจะเปลี่ยนยางใหม่ให้ทั้ง สี่ เส้นเลย เป็นยางปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ทั้ง สี่ เส้น แต่ที่ยังไม่เปลี่ยนเลือกลายกันมา อยากได้ลายดอก เอช ที High Terrain นะครับ ต้องการดอก เอ ที All Terrain กึ่งลุย กึ่งขับทั่วไปบ้าง หรือต้องการดอกที่ลุยเลย Mud Terrain นะครับ ท่านเลือกลายมาได้ เผื่อบางคนไม่ชอบลายที่ผมเปลี่ยนให้ ก็ให้ท่านเลือกก่อนแล้วก็แล้วกันนะครับ จะได้เข้าใจกันง่ายนะครับ นี่ยางเดิมติดรถนะครับ ยางเดิมติดรถเลยนะครับ แม็กแต่เป็นแม็กตัวเดิมนะ แม็กฟอร์ดตัวเดิม แม็กสวยเลยนะครับ ตัว เอ็กซ์ แอล ตัวนี้มี แอร์แบ็กคู่หน้าให้เรื่องของความปลอดภัยนะครับ นี่ครับ Highlander นะครับ สีสันรถสวยนะครับ สีเดิมโรงงานมีเก็บมาเป็นบางชิ้น แต่น็อตไม่ขยับนะครับ รถล็อกเดี๋ยวไปดูฝั่งทางคนขับครับ รอบคันสีสันสวย ภายนอกไม่ต้องเก็บรายละเอียดใดๆนะครับ สภาพสวยพร้อมใช้เลยนะครับ รถเป็นรถตีเทิร์นนะครับ ลูกค้าเอารถ คันนี้มา turn ลูกค้าออกรถ รีโวนะครับ ไมล์สามหมื่นไปนะครับ ก็เอาคันนี้มา turn ครับไม่ได้ใช้นะครับ นี่ มารับชมภายในครับ ภายในสภาพสวยนี่คือภายในรถเลขไมล์หกหมื่นสองพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ดโลนะครับ พวงมาลัยสวยมีแอร์แบ็กให้นะครับ เรื่องของถุงลมความปลอดภัยเนี่ยนะครับ แล้วพวงมาลัยครับ ดูความเป็นหนังพวงมาลัยสวยมาก สวยมากนะครับ นี่เดิมๆเลย ราคาเท่าวีโก้แชมป์นะวีโก้แชมป์พวกปี สิบสี่ ปี สิบห้า เนี่ยนะครับ ราคาประมาณ สองแสนแปด สองแสนเก้า นะครับ แต่เลขไมล์ก็อยู่ประมาณแสนกว่า แต่นี่ Ford ได้ไมล์หลักหมื่นด้วย อาจจะไม่ใช่แบรนด์หลักเหมือน Toyota แต่เขาได้รถปีใหม่ สองพันสิบเจ็ด เขาได้ในเรื่องของความปลอดภัยที่มีแอร์แบ็กช่วงล่างที่ดี นะครับ ปี สิบเจ็ด ปีใหม่ครับ เครื่อง สองจุดสอง ไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับ เบาะเป็นเบาะผ้าทั้งคันเลยนะครับ แล้วฟองน้ำตึงๆนะครับ ข้อดีของไมล์น้อยก็คือ การใช้งานที่น้อยแล้วช่วงล่างไม่ช้ำ รถก็จะสวยแบบนี้นะครับ เปิดแคป กันนะครับ นี่ ประตูแคปสภาพสวยนะครับ ประตูแคปสภาพสวย น็อตไม่มีขยับ พวกเพจเนี่ยอยู่ครบเลยนะครับ เพจอยู่ครบเลย ภายในตัวนี้เป็นอ่า ด้านหลังจะเป็นอ่าหุ้มมาเป็นหุ้มเบาะหนังนะครับ ทั้งคันเลยนะครับ ด้านหลังจะเป็นหุ้มเป็นหนังนะครับ สภาพก็จะสวยๆนะครับ ไม่มีตำหนิอะไรนะครับ รถดูดีดูง่าย เพดานบนสภาพสวยนะครับ นี่ครับ เพดานบนสภาพสวยนะครับ นี่นะครับ ไมล์หกหมื่นสองพันโล เลขไมล์หกหมื่นสองพันโล เดี๋ยวดูห้องเครื่องกันหน่อยนะครับ ราคานี้ผมเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ น้ำมันเฟืองท้ายให้นะครับ แล้วก็ในเรื่องของ ยางเปลี่ยนใหม่ให้สี่เส้นนะครับ แล้วก็บริการขับไปส่งถึงที่บ้านนะครับ อยู่ต่างจังหวัดก็มีบริการส่งให้ แต่ถ้าไม่ ถ้าจะจัดไฟแนนซ์ เรื่องค่าใช้จ่ายหลายคนกังวลมาก ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ค่าใช้จ่ายไม่มีเสียค่าใช้จ่ายในการจัดไฟแนนซ์ ทั้งซื้อเงินสดแล้วก็จัดไฟแนนซ์ ฟรีทุกค่าใช้จ่ายนะครับ นี่นะครับ คันนี้เล่มเอกสารครบนะครับ นี่เป็นรถตีเทิร์นนะครับ ลูกค้าอยู่ร้อยเอ็ดนะครับ นี่นะครับ ภายในเครื่องยนต์นะครับ นี่ดูครับ นะครับ นี่คือภายในเครื่อง สองจุดสอง นะครับ เป็นดีเซลนะครับ ดูความเดิมก่อนเลย น็อตฝากระโปรงไม่มีการขยับงันแงะ เม็ดอาร์คอยู่ครบ น็อตไม่มีขยับงัดแงะ เม็ดอาร์คอยู่ครบ นะครับนะครับรถได้เดิมโครงสร้างเดิมน็อตไม่ขยับถ้าน็อตไม่ขยับครับ หนึ่ง ไม่เคยทำสี สองไม่เคยถอดเครื่องไปทำสามไม่เคยโดนชนสามอย่างนี้สบายใจได้นะครับไม่เคยชนไม่เคยถอดไปทำเครื่องไม่เคยถอดไปทำสี สามอย่างนี้สบายใจได้เพราะฉะนั้นรถได้เดิมไม่หกหมื่นโลครับนะครับไม่น้อยนะครับ นี่ พวกบาร์โค้ดยังอยู่อยู่เลยนี่ครับพวกบาร์โค้ดนะครับ ของ Ford เนี่ยยังอยู่ครบนะครับ นี่ สติ๊กเกอร์เนี่ยค้นเจอครับให้ศูนย์โรงงานเช็คเลยครับเพราะว่ายังมีพวกชอล์กที่มันขีดไว้ตรงนี้เลยนะครับรอย mark ชอล์กเนี่ยมันยังเห็นได้ชัดเจนนะครับของเดิม นะครับ นะครับพวกตามกรองอากาศอะไรพวกนี้สวยมากนะครับพวกหม้อพักน้ำนะครับนี่ยังใสๆนะครับ สติ๊กเกอร์คำเตือนนะครับอบอกวิธีการใช้นะครับ โลโก้ Ford ครับโลโก้ Ford เนี่ยของ Ford ชัดเจนนะครับของเดิมเลยนะครับ เม็ดอาร์คเนี่ยอยู่ครบทุกจุดนะครับต้องมีนะเม็ดอาร์คนะครับตามตะเข็บแก้มซ้ายขวาเดิมเครื่องเดิมบล็อกเดิมไม่เคยชนรับประกันความเดิมให้เรารับประกันการโอนให้ด้วยนะครับ นี่ติ๊กเกอร์มอกนะครับมีสัญญาซื้อขายให้นะครับ นี่นะครับ คานเดิมหมดเลยนะครับไม่เคยโดนชนเนี่ยติ๊กเกอร์เนี่ยโอ้โหบาร์โค้ดยังอยู่อยู่เลยครับ เดี๋ยวสตาร์ทฟังเสียงเครื่องนะครับหม้อลมเบรกนะครับนี่น้ำมันเบรกนะครับใสๆเห็นชัดเจน น้ำยานะครับเป็นน้ำยาหล่อเย็นนะครับแบบสีชมพูนะครับ นะครับก็จะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวสตาร์ทฟังเสียงเครื่องยนต์กันว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ กระจกเป็นไฟฟ้านะครับกระจกเป็นไฟฟ้านะครับกระจกนะครับประตูทั้งสองบานเป็นไฟฟ้ากระจกมองข้างก็เวลาปรับมุมมองปรับเป็นไฟฟ้าด้วยนะครับ กุญแจเป็นแบบนี้นะครับ กุญแจเป็นแบบนี้ นะครับ ตัวแรกนะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับถ้าเป็นตัวที่มันท็อปขึ้นก็จะเป็นอ่า มีออปชันที่มากขึ้นแล้วกุญแจก็จะเป็นรีโมทนะครับแต่เครื่องจะเป็นตัวเดียวกันนะครับแต่ถึงอย่างนั้นก็ยังดีที่เรามีแอร์แบ็กให้นะครับนั่นคือความปลอดภัยระหว่างคู่หน้านะครับเวลาเดินทางก็จะดูปลอดภัยมากขึ้นนะครับ นะครับเครื่องยนต์ติดแล้วเดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับ นี่สามารถวิ่งได้อีกเก้าสิบหกกิโลก็มีบอกเหมือนกันนะครับเป็นดิจิตอลนะครับ นี่มีบอกเวลาบอกอ่าวันที่สามารถบลูทูธได้นะครับหน้าจอกลางเกียร์เป็นเกียร์หกสปีดนะครับ มาฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับกระจกลงออโต้นะครับคนขับนะครับ แบตเตอรี่ลูกใหม่นะครับ แบตเตอรี่เพิ่งเปลี่ยนมาลูกใหม่เลยนะครับ นี่แบตเตอรี่เปลี่ยนใหม่เรียบร้อยนะครับ เป็นของในของ เอฟ บี นะครับนี่ นะครับ นะครับ ไม่มีน้ำมันเครื่องกระเด็นออกมานะครับ นะครับ นะครับ ความร้อนออกปกติ แต่ไม่มีน้ำมันเครื่องกระเด็นออกมาดูนะครับ นะครับ นะครับ มือสะอาดปกติครับ นะครับ โอเคครับ เป็นประมาณนี้ครับผม สำหรับราคาตัวรถนะครับ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ซื้อเงินสดหรือจัดไฟแนนซ์ไม่มีเสียค่าใช้จ่ายในการออกรถ ฟรีค่าโอน ฟรีค่าส่งนะครับ ฟรีค่าเซ็นเอกสารนะครับ แล้วก็เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ เปลี่ยนยางใหม่ให้นะครับ ในราคา สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท หาก อยากไปเปลี่ยนยางเอง ไปโอนรถเอง หรือมารับเอง พูดคุยกันได้ ราคาต่อรองกันได้ เผื่อท่านอยากไปเก็บงานเอง มีร้านที่รู้ใจนะครับ สามารถทำได้นะครับ แต่ว่าผมก็มีร้านที่ดีลกันไว้อยู่แล้วนะครับ ทำให้ยางที่ท่านจะเปลี่ยนกับผมเนี่ย เป็นแบรนด์ที่ดี แล้วราคามันถูก เพราะว่าผมซื้อเนี่ย ผมไม่ได้ซื้อแค่ชุดเดียว ผมเหมามา ผมเหมาร้านยางมานะครับ เหมาเป็น ยี่สิบ สามสิบ ชุดนะครับ ทำให้ยางราคาถูกแล้วผมสามารถเปลี่ยนให้ท่านเป็นปีใหม่ได้นะครับ ใครสนใจคันนี้ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ สอง เจ็ด สี่ สอง สอง สาม สาม โทรสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ สำหรับ Ford กระบะแคปตัวสูง เกียร์ธรรมดาไมล์น้อย หกหมื่น กิโล สนใจสอบถามกันมาได้ สำหรับวันนี้ผมไลออนจากช่อง บุญสมรถบ้านต้องขอตัวลาณที่นี้กันด้วย เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับ แต่วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ